ครับวันนี้จะมาสอนทำหมัดมังกร V สอง นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เราต้องไป เราต้องใช้กระดูกเนี่ย ที่เราที่มัน drop จากมอบอส มอนตรงเนี้ยครับคุณผู้ชมตรงเนี้ย ไป แลกกันเนี่ย ไอ้เจ้าคนมันเหมือนตรงเนี้ย เพื่อหาลูกไฟที่มีตัว F นำหน้านะครับ พอหาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปปลดล็อกตรง นี้ มันจะอยู่บน เออจะอยู่ตรงไอ้เจ้าตรงที่มีธงโจรสลัด นะครับ พอไปถึงตรงที่มีธงโจรสลัดแล้ว มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ถ้ามันขึ้นให้ผมซื้อนะครับ อย่างแรกครับเงื่อนไขที่ต้องการซื้อนี้ เราต้องทำมาได้ถึง สี่ร้อย ขึ้นไปครับ แล้วต้องมีเงินสามล้านกับอีกห้าพันเบลีครับ แล้วก็กดเรียนรู้เลย นี่ครับหมัดมังกรเทมา อ่ากว่าจะได้ ก็จบแล้วครับ